เพิ่มการค้นหาเพิ่มยอดขาย กับฟีเจอร์ใหม่ เมนูผู้ช่วยการขายใน Shopee สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับผมตุ๊กพิลมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับก็ในวิดีโอนี้ยังอยู่ในส่วนของ Shopee นะครับก็จริงๆแล้ว Shopee เนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเราต้องมาคอยติดตามนะครับ เอ่ออย่างในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เพิ่มการค้นหาแล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับ ร้านค้าของเราใน Shopee นะครับด้วยตัวเมนูผู้ช่วยการขายนะครับเวลาที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามานะครับติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาดูในส่วนของรายการ จาก Shopee ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีการอัปเดต ถ้ามีฟีเจอร์ใหม่ๆมีโปรโมชั่นใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆไหมครับเขาจะมาคอยอัปเดตให้เราในนี้เราก็เข้ามาคอยติดตามแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำ นะครับอ่าอย่างอันนี้เพิ่งส่งมาให้ผมนะครับเมื่อน่าจะเมื่อวานนะครับน่าจะเมื่อวาน นะครับเขาบอกว่านะครับ เพิ่มโอกาสนะครับสร้างรายได้นะครับแล้วก็ให้กับร้านค้าเนี่ยด้วยการค้นหานะครับด้วยเมนูนะครับก็คือ ผู้ช่วยการขาย นะครับ ซึ่งเขาทำมา เพื่ออะไรนะครับตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คือเป็นการสร้าง keyword หรือว่าการใช้คำค้นที่มีการค้นหาบ่อยๆใช้บ่อยๆนั่นเองแล้วมันดียังไงล่ะมันดีก็คือสมมุติว่าสินค้าที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ หรือว่าเราขายอยู่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีกำลังมีคนนิยมแล้วเราไปใช้ keyword เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้ง ชื่อสินค้า การเอาชื่อเหล่านี้ไปใส่ใน ตัวคอนเทนต์ในส่วนของตัวรายละเอียดของสินค้าเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่แฮชแท็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคำค้นที่เกี่ยวเนื่องและสืบเนื่องเนี่ยมันจะทำให้สินค้าของเราหรือว่าร้านของเราเนี่ยนะครับมีการค้นหาที่มีคนเห็นได้มากขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงแต่ก่อนอื่นจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เลื่อนลงอ่านข้อมูลของเขาสักนิดนึงเห็นไหมครับเจาะลึกข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้งานเห็นไหมครับเนี่ยผู้ซื้อนะครับให้เราขายได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายหรือว่าคำค้นฮิตเห็นไหมสินค้าที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับก็จะมี เนี่ยเขาก็จะมีมาช่วยให้เราซึ่งวิธีการขั้นการใช้งานเนี่ยก็ ในเนี้ยผมแนะนำว่าใช้คอมพิวเตอร์จะดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดแล้วถ้าเกิดเราอยากขายสินค้าจริงๆก็อย่างที่ผมบอกคือเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับถ้าใช้แต่มือถืออย่างเดียวโอ้ยฉันไม่ถนัดเลยคอมพิวเตอร์ฉันไม่มีคอมพิวเตอร์ เราจะทำการขายสินค้าได้ยากกว่าคนที่มีคอมพิวเตอร์ต้องบอกแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้นะ มันหมดยุคของโลกสวยแล้วว่าฉันจะต้องขายสินค้าในมือถืออย่างเดียวไม่ใช่แล้วครับ โอเคนะครับอ่ะมาลองใช้กันก็ลองกดเข้าไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยพอผมลองกดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เราอันนี้เลยคือเขาต้องการให้เราดูลำดับของ keyword ที่ตอนนี้นะครับ มีการขายมีการค้นหามากที่สุดแต่ว่ามันก็จะมีเห็นไหมครับมี หัวข้อให้เราเลือกอะลองดูหัวข้อนะครับอันนี้คือ keyword นะนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้ามาบอกว่าถ้าไม่เกิดเกิดว่าถ้าไม่คลิกจากลิงก์เมื่อกี้เนี่ยจะจะไปคลิกจากตรงไหนอ่านะครับ ถ้าเราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับถ้าเราเข้ามาที่หน้าแรกอันนี้ก็คือหน้าแรกของเรา พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานี่นะครับคนนี้ Business Insight นี่เลยนะครับผมอ่านผิดถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ แล้วก็กดจิ้มเข้าไป อ่าแต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนต่อมาต่อมานะครับฝากเพื่อนๆ กระทืบ Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เดี๋ยวจะหาวิดีโอทำวิดีโอเกี่ยวกับ Shopee มาให้เพื่อนๆดูอีกเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาต้องอัปเดตแต่ว่าอาจจะต้องอัปเดตไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย นะครับอย่าลืมกระทืบ Subscribe ใครกด Subscribe ขอให้ มี ยอด ขายวันละหนึ่งร้อยออเดอร์เพียง <laughs> โอเคนะครับอันนี้พูดเล่นนะอ่ะเสร็จแล้วพอเราเข้ามาใน Business Insight ใช่ไหมครับเขาก็จะมีข้อมูลให้เราเลือกดูเยอะแยะให้เรามาจิ้มที่ตรงนี้ครับ ผู้ช่วยการขายเห็นไหมครับเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เขาขึ้นมาเราก็จิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นมาอีกหลายอันจากตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่สินค้าขายดีเห็นไหมครับเขาก็จะเอาขึ้นมาเลยว่าสินค้าขายดีตอนนี้ นะครับ มันมีอะไรบ้างเนี่ยที่ขายดีเห็นไหมตอนนี้ก็คือเป็นหน้ากากนะครับขายดีมากแล้วก็ถูกมากด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อหน้ากากเตรียมเอาไว้เนี่ยแนะนำเข้ามาดูได้เกี่ยวกับ การดูแลช่องปากแปลว่าใครที่ต้องการจะขายยาสีฟันนะครับก็ต้องรีบเข้ามาขายแต่ว่า ยาสีฟันในนี้ถูกมากอ่ะสิบเก้าบาทอ่ะแต่ว่าอย่าลืมนะมันจะมีในเรื่องของค่าส่งค่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับจุดซ่อนเร้น ระงับกลิ่นกายนะครับดวงตาอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของ รายงานเกี่ยวกับความสวยความงามถ้าเราดูเกี่ยวกับเสื้อผ้าล่ะเป็นยังไง เสื้อผ้าเห็นไหมเขาก็จะมีขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราขายของได้ดีขึ้นหรือว่าเรามาเลือกดูสินค้าจากในนี้แล้ว ถ้าเราขายสินค้าตลาดนัดสมมติถ้าเราขายสินค้าตลาดนัดเนี่ยเราสามารถที่จะ มา มาซื้อสินค้าชอบสินค้านี้แล้วเอาไปขายต่อได้นะครับก็กินกำไรต่อได้แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของเราด้วยนะครับว่าเราจะเอาไปทำตลาดในรูปแบบไหนหรือว่าเราเราจะซื้อไปใช้เองเห็นไหมครับเนี่ย เขาก็จะมีขึ้นมา ทีนี้เนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่ผมบอกก็คือการค้นหาหรือ keyword นั่นเอง ที่จะพูดถึงหัวข้อ ต่อจากไปต่อจากนี้แอบต่อจากนี้ต่อจากนี้นะครับก็คือ keyword keyword ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกคือ สิ่งสำคัญคือเรา keyword ตรงนี้เนี่ยหนึ่งคือสำคัญยังไงหนึ่งสิ่ง ตั้งชื่อใช่ไหมครับตั้งชื่อ ตั้งชื่อนะครับ ชื่อสินค้า นะครับชื่อสินค้าตั้งรายละเอียดนะครับรายละเอียด รายละเอียดสินสินค้า เออนะครับสินค้า เพราะว่าอะไรเวลาที่เราตั้งชื่ออย่างที่ผมบอกไปเนี่ยอย่างตอนนี้แมสขายดีมากที่อยู่ในหมวดหมู่ของความงามแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนั่นแปลว่าเราถ้าเราตั้งชื่อที่เกี่ยวกับมีคำว่าแมสมีคำว่าหน้ากากอนามัย มีคำว่าน้ำหอมมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันเห็นไหมครับเนี่ย ของสายแมสเห็นไหมครับเห็นไหมที่อะไรที่เกี่ยวกับแมสเยอะมากนะครับตอนนี้ที่ที่อยู่ในสิบสามรายการเนี่ยคือคือเกี่ยวกับ แมสแมสแบบแมสหมดเลยนะครับแมสหน้ากากหนึ่ง สองไปแล้วครับสาม นะครับ สี่ ห้าเห็นไหมครับแล้วที่สำรองต่อมาก็คือเป็นอะไรรู้ไหมครับไดร์เป่าผม แปลกไหม ไดร์เป่าผม เครื่องหนีบผมเห็นไหมครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณขายของในนี้อยู่เนี่ย แล้วคุณอาจจะเอาไปใช้กับขายสินค้าอื่นด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้ยอดขายในนี้ของคุณมันเพิ่มขึ้นได้ เห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ keyword เนี่ยที่เราจะเอาไปตั้งชื่อสมมติเราอยากจะเอาไป ขายเกี่ยวกับอาหารเสริมสมมติว่าเราจะขายเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ เลือกอาหารเสริมเห็นไหมก็ยังมีเกี่ยวกับ หน้ากากอนามัยเกี่ยวกับแมสเห็นไหมแต่ว่าเราเลือกลองเลือกมาดูครับมันจะมีเกี่ยวกับในส่วนของเห็นไหม วิตามินซี อ่ามีถุงยางอนามัยเพิ่มเข้ามา อ่ามีอาหารอาหารเสริมลดน้ำหนักเห็นไหมครับนั่นแปลว่าถ้าเราขายเกี่ยวกับพวก อาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยเราใช้คำว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักก็จะ มีคนค้นหาได้เจอแล้วมากขึ้นอย่างเงี้ยอ่าสมมติอย่างเช่นเป็นของใช้ในครัวเรือน คราวนี้ของใช้ในครัวเรือนเนี่ยถ้าเราใช้เนี่ยก็เป็นชั้นวางของเห็นไหมครับตู้เสื้อผ้าผ้าห่ม อ่าโซฟาที่นอนนั่นแปลว่า แม่นั่นแปลว่าอะไรถ้าเกิดเราขายสินค้าเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ไม่ว่าเราจะขายสินค้า ใน Shopee หรือว่าในไหนก็แล้วแต่ แต่นี่เราพูดถึงใน Shopee นะถ้าเราตั้งชื่อสินค้าของเราให้มี คำเกี่ยวคือเกี่ยวเนื่องนะครับกับพวกนี้หรือเราเอาไปใส่แฮชแท็ก ใน ในรายละเอียดของสินค้าเนี่ยมันจะทำให้ สินค้าเราเนี่ยนะครับมีการค้นหาแล้วเจอมากขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณจริงๆอ่ะผมมองว่าปริมาณของสินค้ามีผลด้วยแล้วก็รูปแบบ รูปแบบนะครับรูปแบบ ปริมาณรูปแบบแล้วก็ความแปลกใหม่สินค้าไม่เหมือนใครความสวยงามหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะมีผลมากๆกับ กับ ไม่ว่าจะเป็น keyword หรือว่าจะเป็นคำค้นถ้าเรามีสินค้าที่แปลกใหม่มีสินค้าที่ไม่เหมือนใครแล้วมีคนอยากได้เนี่ยผมมองว่าถ้าสินค้ามันแปลกใหม่ บวกกับ keyword ที่คนค้นหาแล้วเจอแล้วพอค้นหาแล้วเจอสินค้าเราเนี่ยลูกค้าไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อสินค้ากับคนอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากต่อให้สินค้าเราราคาสูงกว่านะครับ แต่เชื่อเถอะมันจะมีคนซื้อสินค้ากับเราเพราะอะไรเพราะว่า สินค้าเรามันไม่เหมือนใครไงแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าเราเหมือนกับคนอื่น เราจะทำยังไงอ่ะให้มันน่าสนใจก็อาจจะมีโปรโมชั่นใส่เข้าไปก็อาจจะเพิ่มไปในส่วนของอะไรอ่ะ ใส่โปรโมชั่นทำรูปภาพไปหน้ามันสนใจหรือว่ามีลูกล่อลูกชนอะไรที่มันแบบ ทำให้ให้ลูกค้ามีความตกตะลึงอยู่กับร้านค้าของเราแล้วเราไม่จำเป็นต้องเขาไม่จำเป็นต้องออกไปดูกับใครอ่ะเอออย่างเงี้ยนะครับซึ่งในใน Shopee เองเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายมีฟีเจอร์เยอะๆเลยให้ให้เราเอามาใช้ เวลาใส่อาจจะเป็นอาจจะเป็นใช้ฟีเจอร์สินค้าที่มีความคล้ายคลึงกันเราก็เอาจะเอาสินค้าที่มันคล้ายคลึงกับสินค้าตัวของเราเนี่ยมาไว้ อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญนะว่าถ้าวันนี้เราเราใช้ keyword นะครับ ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายตรงจุด กับที่ลูกค้าต้องการจะค้นหาเนี่ย มันจะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยเพิ่มการมองเห็นได้มากขึ้น แต่ก็ต้องไปแข่งขันกันนะครับว่าคำค้น keyword สินค้า รูปแบบเนี่ย คราวนี้ต้องแข่งขันกันในเรื่องของตัว Product แล้ว แต่ว่า keyword เนี่ยถ้าเราใช้คล้ายๆกันคลึงกันเนี่ยอย่างที่บอกครับ ก็ต้องไปดูเรื่องของอะไรคะแนนความประพฤติของร้านค้าอ่าดีไหมมีสินค้าเยอะหรือเปล่าตอบแชทดีไหมมีอะไรเงี้ยคือก็ต้องไปดูเงื่อนไขของของตัว Shopee ต่อแล้วว่าเฮ้ยมันมีคะแนนอะไรที่มาแข่งขันกันได้เพราะว่าผมเชื่อได้ได้เลยว่าถ้าหลายๆท่านเข้ามาดูในวิดีโอนี้อ่ะทุกท่านก็จะตั้งเลยชั้นวางสิบชั้นชั้นวางของห้าชั้นอะไรเงี้ยก็จะมีคำว่าชั้นวางขึ้นมาถูกไหมครับเพราะว่าคำแรกที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีผล มันเป็น keyword ที่สำคัญและมีการค้นหานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่าเฮ้ยมันมันเป็นยังไงแต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราพอเราเข้ามาดูวิดีโอแล้วเราเอาไปลองทำเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับอย่างน้อยเนี่ย สามถึงเจ็ด วัน สามถึงเจ็ด วันเพื่อไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตในตัวระบบในการทำออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สามถึงเจ็ด วันแล้ววัดผล เพราะฉะนั้นเราจะปรับแต่งอะไรก็ก็ปรับแต่งไปเลยแล้วก็รอดู สามถึงเจ็ด วัน ไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วให้มียอดขายเลยทำปุ๊บแล้วจะบางทีมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีการแข่งขันแล้วก็สินค้าเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกันเยอะแยะมากมาย เราก็ต้องมานั่งปรับกลยุทธ์แล้วก็ปรับวิธีการแล้วก็ปรับเทคนิค กันต่อไป อ่ะนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับนะฮะฟีเจอร์ใหม่ตัว เมนูผู้ช่วยการขายนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เพิ่มยอดขายได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเลือกสินค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ใช้คำการตั้งชื่อสินค้าการใช้คำในการใส่รายละเอียดของสินค้า ให้มีการค้นหาแล้วเจอเราได้มากยิ่งขึ้น อ่านะครับก็ ก่อนจากกันไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ให้ผมสักนิดเพื่อเป็นกำลังใจใครกดขอให้มียอดขายกำไร วันละ หนึ่งถึงร้อย ออเดอร์ทุกวันทุกวันนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในวิดีโอไปสวัสดีครับ